สวัสดีครับ พบกับช่องเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ วันนี้ผมก็มาตกปลาที่คลองท่าสารครับ หมายเก่าหมายเดิมๆครับใต้ต้นมะขามเทศ แต่ก็ไม่ได้มานานแล้วเหมือนกันนะ น่าจะเหยียบปีได้แล้วแหละไม่ได้มาเลย ก็ฝนตกหนักมา2 วันพายุเข้าก็คิดว่าน้ำมันจะเยอะที่ไหนได้ น้ำแห้งเห็นโคตรดินเลย แสดงว่าประตูน้ำบางปลาเขาเปิด แรงน้ำก็ออกแรง ตอนนี้น้ำก็แรงอยู่นะ วันนี้ก็เบ็ดชุดเดิมเลยมาลง เบ็ดชุดเดิมมาลงแล้วก็เหยื่อก็แบบเดิม คือทั้งหมดอะที่ผมใช้อะมันประมาณแค่80 บาท คือตีไปว่า เหยื่อ กินไฟลุก50แล้วก็ขนมปัง ถุงละ20แต่ใช้ครึ่งเดียวเท่ากับใช้10 บาท แล้วก็ มะพร้าวตากแดด นี่ก็20 บาทใช้ครึ่ง10 บาทเหมือนกันแล้วก็ลำ10 บาท ก็ประมาณ80 บาท ตกงวดหนึ่ง วันนี้มีเวลาน้อยมากไป ติดไอ้นี่เขาทำทางต้องหาทางออกเลี้ยวไปเลี้ยวมาเสียเวลาออกจากบ้านตั้งแต่ 6:30 ตอนนี้ 8:30 แล้ว นี่ครับเหยื่อก็จะเป็นประมาณนี้แต่ยังไม่ได้ใส่หัวเชื้อนะ ยังไม่ได้เพิ่มอะไรลงไปเลย อันนี้คือผมเทไว้ก่อน ขอใส่ไปแล้วใส่ขวดเล็กไปก่อนแล้วอันนี้เดี๋ยวผมจะใส่ขวดใหญ่ไปอีก เนี่ย เขย่าก่อน เล็กน้อย ไม่น่ากลัวอะไรหอม ก็ใส่ไปเลย50 บาทขวดหนึ่ง ถ้าใครประหยัดก็ ใส่ไปครึ่งเดียวก็ได้แล้วก็ผสมกับน้ำเปล่าเอาก็ได้น้ำที่ หน้าหมายเลย ประมาณนี้ ตอนนี้โปรโมชั่น40 บาทหมดแล้วนะครับพอดีทำไว้กะลอนหนึ่ง นี่นะมาเอาไปถึงที่เลยเอาถึงที่บ้านเลยหมดแล้วตอนนี้ ทำชุดใหม่เป็นขวดละ50ก็สูตรใกล้ๆเคียงกันกับอันเดิมแล้วครับ แล้วเราก็ผสม ไปมันก็จะแดง นี่มันก็จะมันแดงแบบนี้เลย เราอยากเติมอะไรเราก็เติมได้ครับ อยากจะเติมอะไรอะขนมปังเข้าไปอีกแต่จริงๆแล้วผมอย่างที่ผมเคยบอก ผมเคยใช้แค่ลำแล้วก็หัวเชื้อตัวเนี้ยแค่นั้นเองปลาก็เข้ากระจายเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดู การตกปลาดีกว่าครับเอาดูหมายก่อนดีกว่า นี่เลยหมาย ฝั่งนี้จะไปกำแพงแสนบางเลน ฝั่งนี้ไปดอนตูม เข้าไปในซอยนี้เป็นวัดดอนยอ นี่ครับหมายน้ำแรงอยู่เหมือนกัน ฝั่งนู้นก็ไปตกได้นะข้ามฝั่งไปแต่ผมยังไม่เคยไป ผมมาสุดแค่ตรงนี้เอง เบ็ดลงไป4ตัวเบ็ดก็จะมี เบอร์7กับเบอร์8เบอร์8มีคันเดียวแล้วนอกนั้นเบอร์7หมด ดีแวะไปตลาดด้วย เติมน้ำมันมาซื้ออุปกรณ์ตกปลามาเสียเวลาออกมาตั้งแต่ 6:30 ถึงนี้ 8:30 เดี๋ยว รับชมกันเลยดีกว่าครับ สงสัยผมต้องใส่ลำเพิ่มไปอีกหน่อยละ ดูท่าทางน้ำน่าจะแรงน่าดู ยังเบ็ดกันดีกว่า เบ็ดชุดแรก กับเหยื่อกินไฟลุก หมายธรรมชาติเนี่ยเขาชอบมากเลย อยากตีไล่ระดับก่อน ปลาอยู่ระดับไหน ไกลบ้างไกลบ้าง คันนี้โยนใกล้ๆแล้วกัน ดันไปตีไกลซะหมดแล้ว ลองใกล้ๆดูเผื่อมันจะมีตัวอยู่ใกล้ๆ เนี่ยน้ำแรงคันโกงหมดเลย เนาะตอดเลยเหรอใช่เปล่า ใช่ไหม ปลาหรือน้ำ เดี๋ยวไม่แน่ใจ ปล่อยไปก่อน น่าจะปลาละมั้งอย่างนี้ ปลา ทางเขาวาดหรือเปล่า แหมผักตบชวากรน้อยยังลอยมาวนอยู่แถวนี้อีกเนาะ ลองดู เฮ้ยวิ่งมาฝั่งนี้นะ ปลาแหละ โยนปุ๊บกินเลยแต่ยังไม่เห็นตัวปลาอะไร <laughs> สังขวาส ถ้าโยนกินเลยนี่สังขวาสกับแหยงสองอย่าง แต้มแรกครับโยนแล้วกินเลยสังขวาส ไซส์สวยอยู่ ให้ได้ครับ เนี่ยสูตรนี้หอม ครับตามมาต่อครับผม ยังไม่ทันได้เก็บปลาตัวนี้เลยคันนี้กินอีกแล้ว กำลังเดินมา เก็บพร้อมกันไปเลยงั้น ปลากระมังครับแต้มที่สอง มาติดๆเลย โจนปุ๊บกินปั๊บ แต้มที่สองครับเดี๋ยวผมปั้นเหยื่อโยนใหม่ก่อนสองคันนี้ สองคันเลยทีนี้ คันไหนก่อนล่ะทีนี้ จะเอาคันไหนก่อน เนี่ยพอวิ่งมาแล้วหยุด เดี๋ยวต้องกลับไปตัดผมอีก คันไหนก่อนดีวะ คันนี้ครับ เดี๋ยวก่อนเลย อุ้ยสู้เล็กน้อยอุ้ยสู้ไม่เล็กน้อยสู้ดีด้วย หูน้ำมันแห้งนะสูงมากเลยข้างตลิ่ง มันตื้อๆมาวะอ๋อ ปลาอะไร ปลาตะเพียนโอ้สู้ดีจริงๆเลย ไซส์ดีด้วย ไซส์งามเลย ปลาตะเพียนขาวครับ ไซส์สวยเลย ตัวนี้ โอ้โห ได้อย่างงี้หลายตัวนะปลาส้ม ปลาส้มทั้งตัวเนี่ยแจ๋วเลยไซส์ใหญ่ เดี๋ยวไอ้คันนี้ก็ตอดนะไอ้คัน ตรงกลางนั่นแหละ เอาเลยเอาตอดแรงด้วย ปลากระมังครับ กินคู่กันเลย แหมกินไฟลุกนี่ธรรมชาตินี่เขาเข้าท่าจริงๆนะ ใช้ได้เลยกับหมายธรรมชาติ หมายบ่อไปลองครั้งเดียวเอง ยังไม่ค่อยมีเวลาจะไป มาติดงานซะเยอะ วันนี้ผมก็มาแค่2 ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งแค่นั้นเอง แต่จะมา2 ชั่วโมงแล้วมาถึงนี่สายแล้ว ได้แค่ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวต้องกลับไป เสริมหล่ออีก หัวหน้างานเขาสั่งมา ถ้าไม่ไปตัดเดี๋ยวเขาตัดให้เขาว่า จะตัดดีกว่า เดินขึ้นเดินลงก็ชันนะเนี่ย นี่ก็เป็นถนนเลย ตรงไปเข้าไปข้างในนี้ก็วัดลาดสแก ออกก่อนแรดนู่น ออกบางปลาไปนู่น เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ เราจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่สักคันมองไม่เห็นคันหนึ่ง แต่มันล่ม ขาตั้งกล้องก็สั้นๆอันเก่า ลืมเอาไว้คลิปที่แล้วไม่ได้เอากลับมาด้วย อันนั้นน่ะยาว เสียดายเหมือนกัน ซื้ออันใหม่มาสั้นจู่ๆเลย ตามมาต่อครับ ถอดแล้วครับ ถอดแล้ว ถอดอีกแล้วเพิ่งจะได้กินน้ำเมื่อกี้นี่เอง นี่สนุกดี ถอดดีๆงี้ก็สนุกอยู่ดีกว่านั่งเงียบเหมือนสมัยก่อนตอนที่ยังไม่ได้ทำเหยื่อ ชอบไม่ อยู่ปะเนาะเบาๆลอกไม่ได้ยัดจระบีซะมั่งดังเอียดเอียด ไม่อยู่ <coughs> ว่าแล้วเบาๆอย่างนี้ตีต่อไปเลย ยังเหลืออยู่ลำ ตรงนี้ผมเคยได้กระสูบตัว2 โลครึ่งเกือบ3 โลเลยนะ มันมากินในนี่แหละ มันกินตะกร้อนี่แหละสงสัยตะกร้อติดลูกปลาตะเพียน หรือไม่ก็ลูกปลากระแหก็วิ่งเข้ามาชาร์จ มีนะคลิปก่อนๆนั่นแหละ ก็ยังอยู่ยังไม่ได้ลบทิ้งไป ติดลิขสิทธิ์แหละแต่ไม่ได้ลบไปหลายคลิปได้ลิขสิทธิ์ ยอดวิว 2-3 หมื่นผมก็ลบ แต่คลิปนี้ยอดวิวคลิปที่ผมเล่าให้ฟังนี่ยอดวิวน่าจะประมาณสัก 2,500 มั้งแต่ไม่ได้ลบหรอก ผมเอาไว้ดูเองติด อันนี้ก็ช่างมันลิขสิทธิ์ก็ช่างมัน ติดลิขสิทธิ์เรื่องอันนี้แหละเพลงในแอป เพลงในแอปอย่างเดียวเลยเมื่อก่อนใช้เพลงในแอปไง ตอนนั้น YouTube เขายังไม่ได้ส่งเพลงมาให้ พอหลังๆมาก็ใช้เพลงของ YouTube ที่ส่งเมลมาให้ตลอด ไม่เคยใช้อย่างอื่นเลย ก็ช่วงนี้เวลาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับหายไปตั้ง10 กว่าวัน ก็มีเวลาก็ มาทำมีเวลาก็ออกมีเวลาก็ออก แต่พอดีแถวบ้าน ตามหน้าหมู่บ้านอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยมีตัวแล้ว ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเพราะน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะขนาดผมเอา ไส้เดือนไปสปิวเล่นๆมันยังไม่กินไส้เดือนเลย เดี๋ยวว่าจะลำเลยไส้เดือนมันยังไม่เอาเลย ไม่รู้มันเป็นอะไรหรือ ตะข่ายแห่มาลงบ่อยก็ไม่รู้ มีมาประจำนะทุกวันเลย ส่วนซอย9ก็ไม่เข้าไปดูเลยว่ามีหรือเปล่าปลากินหรือเปล่า ช่วงนี้ก็ปลาไม่กินก็พร่ำให้ฟังก่อนแล้วกัน <coughs> เนี่ยมันจะติดไอ้พวกเนี้ย ผักตบชวาเนี่ยกอเล็กกอน้อย ปลายังเหลือเป็นชั่วโมง นี่แค่แป๊บเดียวก็กดไปหลายแต้มแล้ว ถ้าน้าที่ เหมาเหยื่อผมไปที่ว่าจะไปตกสุพรรณนะที่เอาไปกะลอนหนึ่ง ก็ให้น้าดูคลิปนี้เลยนะครับว่า ผสมแบบไหนถ้าเราผสมเยอะ แล้วก็ใส่ทั้งถุงเลยขนมปังอยู่ที่สภาพน้ำด้วยถ้าน้ำแรงเราก็ไม่ต้องใส่เยอะ เน้นลำหน่อย เหยื่อถ้าเราผสมเยอะก็ใส่ไป2 ขวดเลยก็ได้ แบ่งในกะลอนที่น้าซื้อไปมันเป็นกะลอนในนี้หรอกกะลอนเจล ไม่ใช่กะลอนใหญ่กะลอนเล็ก นะก็ดูคลิปนี้เลยแล้วกัน ขอบคุณมากครับที่อุดหนุน ตามมาต่อครับ ดึงหัวทิ่มเลยไม่ทันมอง คันเล็ก อยู่ แน่นอน โอ้โห สายดีหรือติดอะไรเนี่ย เมื่อกี้วัดมาก็ยังดิ้นสู้อยู่นะ อาจจะปลาก็ได้ แต่ไม่ดิ้นวะ ไม่ขึ้นด้วย ปลากับถุง ว่าไป โอเค โอ้โหกระแห่ตรงนี้ ใช้ดีใช้ดี กินเรื่อยๆ ครับปลากระแห่ ไซส์สวยเลยตัวนี้ แห่ไซส์ใหญ่หน่อย ใช้ได้ครับ ก็ยังถือว่ากินอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าเวลาเยอะก็สนุกเลยแต่เวลาน้อยเกิน แต่ก็ยังเหลืออีกเป็นชั่วโมงขนมต่อยครับ อ้าวอีกแล้วคันนี้เป็นอะไรวัดปลาไม่ค่อยติด ดึงก็แรง เบ็ดทู่ก็ไม่ใช่ไม่จะเปลี่ยน ใช้ไป2 รอบเอง เม็ดโฟมหายอีกอะ ไม่น่าติดแล้วนะ ต้องเดินไปตรงนี้ไม่เดินติดต้นในนี่หมุนมาไม่ได้อีก ตรงนี้เป็นเวิ้งพอดีเลย ปลาอะไรนะ ปลาตะเพียนขาว ไซส์ก็ยังถือว่าดีอยู่ แต่ก็เล็กกว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลย เล็กกว่าตะเพียนขาวตัวแรกเยอะเลย กับปลาตะเพียนขาว จริงๆชอบนะผมชอบปลาตะเพียนปลากระแหอะไรพวกนี้ โหลดไปเมื่อกี้เองก็ไหวคันนี้ หลอกกันหรือเปล่าเนี่ย เอาไว้ ก่อนแล้วกัน ปลานี้ไปปล่อยก่อน ไม่หลอกไม่ว่า ติดไหมคันนี้หลายรอบแล้วนะวัดไม่ติดอ่ะ รอบนี้ติด ติดแน่นอน ยัดจระบีมั่งแล้วลอกเนี่ย ออดแอดออดแอดนะนี่ นี่ตะเพียนต้องใส่แบบนี้ โอ้ตะเพียนเข้าแล้วครับ ของชอบเลยเข้ามาดี ครับ ปลาตะเพียนขาวไซส์สวยกับปลากระแห่น้อยเดี๋ยวกระแห่น้อยปล่อยไป เพียนขาวไซส์สวยครับไซส์นี้ มุมกล้องจะมีน้อยนะครับเพราะมันไม่ค่อยมีร่ม พอตากแดดมากๆเดี๋ยวมันฮีทดับอีก ทีนี้ก็ต้องรอมันเย็นกว่าจะถ่ายได้รอเครื่องจะเย็น มันตอดมันสั่นงี้วะ ดูนี่ ติดติดติด โอ้ยไม่ได้ล้างเลยเละหมดแล้วลอกโอ้ย อันนี้เพิ่งจะตีไปเมื่อกี้เองใช่ไหมเนี่ย โอ้โหดึงดีด้วย เพียนอีกแล้วมั้งเนี่ยใช่จริงๆด้วยดึงดีแบบนี้ โอ้โหไซส์ดี แม่ตะเพียนมาแต่ไซส์สวยๆปลาตะเพียนขาวครับ ไซส์สวยนะแต่ไม่อ้วนอ่ะมันยาวๆ เห็นไหม มันยาวๆ แต่ก็ไซส์นี่แหละปลาส้ม ใช้ได้ใช้ได้ของชอบ ไอ้คันเล็กก็ตอดนะตอนแรกอะที่เปิดกล้องไว้ โอ้ย เดินขึ้นเดินลงนี่เหนื่อยแล้วนะเนี่ย เอาไอ้คันนี้อีกแล้ววัดปลาไม่ติด แต่ต้องวัดแรงๆซะมั่ง อ้าวติดแหมพอพูดก็จะวัดแรงๆติดเลย ปลาไม่สู้ ตัวมันไม่ใหญ่ด้วย แต่ก็ไม่ใช่เล็กจนเอาไม่ได้ ลูกปลากระมังครับ อันนี้เพิ่งจะโยนไปนะ ลูกปลากระมัง นี่แหละครับปลารับแขกของประเทศไทย ก็มีชาวต่างชาติเขาก็ดูด้วยแหละแต่เขาคงจะใช้คำแปลของเขาเนาะ มีหลายชาติเหมือนกันที่ดูคลิปผม อันนี้ก็เป็นปลารับแขกของประเทศไทย ครับคันเล็ก แวะนั่งพักกินน้ำอยู่แป๊บหนึ่ง โดนไหม โดน โดนอะไรวะไหนแล้ว ติดอะไรอีกเนาะเนี่ย ปลายังอยู่ด้วยนะ ยังดิ้นดุกดุกดุกอยู่เลย นี่อะไรอยู่ตรงนี้ โอ้โหกิ่งไม้เบลเลอร์เลย โถ่เอ้ยดิ้นดุกดุกนี่ไงปลาขยงใบข้าว กับรากอะไรก็ไม่รู้ เพิ่งจะได้แล้วเนี่ยปลาขยง เหยื่อตัวนี้กินทั้งปลาเก็ดปลาหนังนะครับผมเคยไปลองปลาสวายมาแล้วเข้าดี ถ้ามีตัวปลาสวายนะ แต่ต้องใส่หัวเชื้อหนักๆหน่อย ผมเคยลองแล้ว แต่ยังไม่เคยทำคลิป เหยื่อตัวนี้ผมเคยทำมานานแล้วแต่ไม่เคยคิดจะทำขายกันอย่างว่า ปลาขยงใบข้าว ไซส์สวยอยู่เหมือนกัน นี่ก็เป็นไม้สุดท้ายแล้วนะครับทยอยเก็บแล้ว เหยื่อหมดด้วย แล้วก็ เวลาก็หมดแล้วด้วย เดี๋ยวคลิปหน้า ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะไปตกที่สำนักสงฆ์ลาดหลวง ผมไม่แน่ใจนะว่าสำนักสงฆ์ลาดหลวงมันเป็นเขตกำแพงแสนหรือบางเลน ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมไปมา2 ครั้งแล้วแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันกำแพงแสนหรือบางเลน เดี๋ยวจะไปลองดูอีก สักครั้งหนึ่ง ส่วนบ่อเดี๋ยวผมขอเวลาดูก่อนว่าจะไปบ่อไหน ผมสรุปปลาเลยแล้วกันนะครับก่อนจะเก็บเบ็ดหมด ก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็10 กว่าตัว ปล่อยไปก็ เกือบ10เหมือนกันนะแต่มันไม่ใหญ่ไง แล้วก็คัดไซส์ที่มันเอาไปได้ก็เอาไปนี่ไซส์แบบนี้ ก็ชั่วโมงครึ่ง เวลา1 ชั่วโมงครึ่ง ก็ได้มาประมาณนี้10 กว่าตัว จริงเยอะๆกว่านี้อีก ถ้าปล่อยไปตัวมันเล็กไง ปลาก็เข้าดีนะ ดีมากด้วย เขาบอกแล้วแทบไม่ได้นั่งเลย เวลามันสั้นไงแค่ชั่วโมงครึ่งไม่ครึ่งดีด้วย ชั่วโมงประมาณ20 นาที20 กว่า ก็ได้เวลากลับแล้ว ก็สรุปปลาเลยแล้วกันเดี๋ยวจะเก็บเบ็ด2 คันนี้แล้วก็กลับแล้ว เอาเป็นว่าขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ และคลิปหน้าผมจะไปไหนคอยติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม และคลิปหน้าเจอกันครับผม